เป็นยังไงบ้างครับคุณจอยนะครับเมื่อกี้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับได้เข้ามารายการกับเราดูดวงท่านผู้ชมทางบ้านเมื่อกี้นี้ขอแอบกระซิบว่าเขามาบอกหลังไมค์ว่าแม่นมาก
จ้ะ
นะครับเหนื่อยไหมครับเมื่อกี้นี้
อืมถามว่าเหนื่อยไหมก็ใจรักซะแล้วนะคะสำหรับการเป็นที่ปรึกษาถ้าวันนี้เรามีส่วนร่วมที่จะทำให้หลายๆคนนะคะ
ครับ
คลายความทุกข์ทางใจเขาก็รู้สึกดีค่ะไม่เหนื่อยค่ะ
ครับ อืมนะครับวันนี้รายการดีๆอย่างนี้นะครับแขกรับเชิญขั้นเทพขนาดนี้นะครับเกิดขึ้นได้นะครับก็เพราะ เอ บี Life Food นะครับของนายพลคนสวนนนท์นะครับต้องขอขอบคุณ เอ บี Life Food อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณจอยครับ พี่ๆน้องๆทางบ้านดูรายการนี้แล้วนะครับอยากติดต่อคุณจอยทำยังไงได้บ้างครับ
ยินดีค่ะ ถ้าวันนี้ต้องการให้ The Tarot เก้าสิบเก้า นะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กับทุกๆคนนะคะ ก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ
นะครับ
ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า หก ค่ะนะคะ ตัวจอยเองนะคะ ก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ กับพี่ๆทุกคนนะคะ ที่สนใจ หรือถ้าว่าบริษัทห้างร้านค่ะอาจารย์
ครับ
สนใจที่จะให้ไปจัดงานอีเวนต์นะคะ เราก็มีทีมงานที่จะไปดูแลพี่ๆทุกคนถึงที่สำนักงานเลยค่ะ
นะครับวันนี้นะครับหนึ่งในความสุดยอดนะครับของการพยากรณ์แน่นอนนะครับคุณจอยจะยังคงอยู่ในรายการของ Super Model Network และวันใดท่านผู้ชมนะครับทางบ้านอยากมาออกรายการกับเรา
อือฮึ
ได้ดูดวงนะครับกับพยากรณ์ทาโร่ในนายพยากรณ์ขั้นเทพขนาดนี้แวะมานะครับมาพบกับเราวันนี้ผมกิรติและคุณจอยกับรายการของ Super Model Network ต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ